เราไม่ได้แข่งกับใคร เราแค่แข่งกับตัวเอง พระอาทิตย์ขึ้นทุกวันชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน เริ่มต้นใหม่ได้ในทุกวัน จงมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวัน ไม่มีความสำเร็จไหนในชีวิตที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพยายาม ไอ คิว ทางการเงินของคุณคือความสามารถในการแก้ปัญหาทางการเงินของคุณ สองมุมมอง สองทางแก้ปัญหา หาสิ่งที่ใช่ หาสิ่งที่ชอบ แล้วลงมือทำ Action now ช่อง Coach Aea สอนการเงินนะคะ จะเอาข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ มาฝากกันในทุกๆอาทิตย์นะคะ ช่อง Coach Aea สอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach Aea Easy Money